อุ้ยแบบแดงอะไรอะไม่รู้จักไม่นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่
มีตรงไหนวะเนี่ย
โอ้ยตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยมีแร่อยู่เว้ยกี่ทีวะ ไม่ไม่ไม่แล้วกูจะสร้างแร่เพิ่มทำไมอะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ไอ้ยโอ้มันไอ้นี่อ๋อสีแดงคือมันวางแปลนก่อนแล้วค่อยๆสร้าง
ใช่มันแต่ละแบบมันไม่เหมือนกันไงถึงบอก
อ๋อไอ้สีแดงเมื่อกี้ว่าทำไมสร้างมันไม่ให้สร้างสักทีเนี่ยวะ เชีย ไว้ปวดเยี่ยววะพอได้ไหมมีพอไหม
เออไม่มั่นใจว่า
ไม่นะ
มีพอปะ
นั่นน่ะสิมีพอไหม
มั่นใจเหมือนกันครับ
อ๋อปวดเยี่ยวอ่ะสาวปวดเยี่ยวอ่ะปวดเยี่ยว โอ้ยเหี้ย
ไม่พี่ต้องฆ่าเวลาปวดเยี่ยว
เยี่ยวกันนะเนี่ย
เฮ้ยแพ้ด้วย
ไม่แพ้
ไปเยี่ยวอ่ะ เอ้ยดูดิ มันไปอ่อนให้อ่ะ ไปกูไปกูไปละ
แทนที่จะไปเยี่ยวตั้งนานไอ้เหี้ยเอ้
เออเออเออจริงจริง
ย
มายังเนี่ย
One eternity later.
RIP
กามูกามู
กามูมาแล้ว
กามูกามู
แพ้แน่อ่อนให้อย่างเงี้ย
ไม่แพ้อ่อนให้หน่อยโถ
เฮ้ยแพ้แล้วอย่างเงี้ย
ก็มาดีลาฟก็มาดีลาฟเมื่อลอยลีนก็มาดีลาฟ
เชื่ออีก
ไอ้สร้างไม่ชินเลยมันไม่ต้องวางแผนก่อนเนี่ยไอ้เจ้ยแบบ
เรียกว่าหลากหลายไง
ไม่นะหลากหลายหลากหลายนี่หลายใจด้วยเปล่า โอ้ยทหารน่ารักอะ ทหารคนน่ารักเลย เออทหารน่ารักตัวกี่บาทข้อเดาตัวร้อยเอ้ยมามามา มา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  ไอ้เหี้ยค้างค้างค้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามหลุมหนึ่งเฮ้ย
เยี่ยมัน
สามหลุมหนึ่งเฮ้ย
ป่านี้กากจังวะหมาเล็กเลิกแม่งป่านี้แม่งดีแล้ว
เฮ้ย
จำได้ว่าหมาเล็กเลิกที่มันแบบ
มันไล่กันควบเลย
ป่านี้แม่งกัดตายแล้วอ่ะจริง
มันถึกกว่ามันถึก ฮ่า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 
ฮ่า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 
ฮ่าโอ้จักรูเด็กกบอย
ฮ่า
ไอ้ยัง แล้วจะไปสร้างนั้นได้ไงอะอะไรวะ ไม่นะสร้างแล้วเราจะสร้างนั้นได้ไงอะ โอ้ยเฮียคนเต็มเลย มาสิมาสิ โอ้ยเฮีย เฮ้ยกูสร้างก่อนกูสร้างก่อนเอ้าทำไมระเบิดเลยอะ เฮ้ย โอ้เฮ้ยทำไมคนหาย ไอ้เหี้ยมันเล่นเหมือนเรือสองกันด้วยอ่ะไอ้สัส ไม่นะ ไอ้เหี้ย โอ้โหนายจัด นายจัดเลย โอ้ย
เอาหนีไป้นะหนี
โอ ย โอ้ย ไอ้เหี้ย
ถาม stream ให้ดูหน่อยดิสาม
เหตุเกิดเพราะไปเยี่ยวไอ้สัสเอ้ย ไอ้สัส เหตุแร่ เหตุแร่เหตุแร่ ชีวิตกู
อ๋อ
ชีวิตหน่อยชีวิต ไอ้สัส แต่เราจะไม่ยอมแพ้ใช่ไหมสาม เพราะเราเป็นมิสเตอร์บริตในการสู้รบ ที่ดี นะฮะ ว่าเมื่อกี้กูสร้างป้อมทำไมมันป้อมพังไว้เหี้ยมันพานตูไปเลี้ยว
จังภาพสวยจังอยากเล่นด้วยจัง
เอ้ยสมัครออริจินยังอ่ะ
ดี
โอ้ยเสร็จตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยเลยซื้อเนี่ย
เหรอ
ทืบเลย
อันนั้นลองดูในเว็บที่กูส่งไปให้ก่อนดิในแชทคุยอะลองดูดิ อ่ะ
ไม่ไม่รอ
ข้าได้ยินไทยกาวของเจ้าแล้ว
กูจะรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยมานี่ดิพวกมึงอะเก่งเหี้ยอะไรอะมึงยิงมิสไซล์อะ
อันนี้คือดวลกันเหรอหรือว่าเป็นทีมกัน
อะ
ไอ้โดน
เป็นเหี้ยอะไรฮะเป็นเหี้ยอะไรกูเยี่ยวแล้วมึงเอากูอะ เป็นเหี้ยอะไรเฮ้ยมีรถมามีรถมาเตรียม เด็กเหี้ยนี่ ไอ้สัตว์ โอ้ขายทิ้งโอ้ไม่ ไอ้สัตว์
เมื่อไหร่พี่เราจะซื้อคนอื่นอะ
อะไรนะ
เมื่อไหร่พี่จะซื้อเรื่องคนอื่นนะ
ไอ้เหี้ย
ก็รอน้องเมฆส่งไปอยู่อะเมื่อไหร่น้องเมฆจะส่ง
โอ้ย เออต้องไม่รู้แล้วว่าเลยไม่ซื้อที่ไหนที่นี่ที่
ส่งมาให้สัก
ฉันไม่รู้
ง่า
และไม่แน่ใจ
อุสมาเนนยูเนียน 44 unit เฮียสามแม่งเล่นดินกูแล้วเย้ย 44 unit อะไรวะ nothing select แปลว่าอะไรวะ สามอะไรปล่อยให้หายใจอะสาม
อ่ะ
ปล่อยให้หายใจอะ
หมด
เป็นพ่อหนุ่ม
หลังไปกูไว้ใจ
Later.
ไม่นะใครทำเหี้ยอะไรอีกแล้วบุกกูอีกแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ย มันเป็นเหี้ยอะไรวะวันนี้ เด็กเหี้ยนี่
มอท็อปมอท็อป
เด็กเหี้ยนี่
อ๋อนั่นน่ะ
มึงปาระเบิดได้ไงเนี่ยไอ้สัสมึงมี skill ระเบิด
มันมี skill มันมี skill อ่ะลองดูดิ
ทำไปเล่น โอ้โหเป็น skill วางระเบิดด้วย กูเลยยังชอบ โอ้ยมันมาอีกแล้วอ้าวโดนรถแย่เหลี่ยม
เฮ้ยอ่านได้ไง
โดนรถแย่เหลี่ยม
พ่อหนุ่ม
รถแย่บอกกูทำงานเองไอ้เหี้ย
พี่
คนเล่นมันไม่ได้เรื่อง
โอ ดูในแชทคุยพี่ลองส่งลิงก์ให้
ไอ้สัตว์เอ้ยกูหากูขำกูขำกูขำ
อ่ะฮะก็คือซื้อในนี้เหรอ
ให้ไงครับ
ใช่เงี้ยวโอ้ยใครเหี้ยอะไรมาข้างหลังลงมา
178.79อ่ะฮะกด buy now อะไรอย่างเงี้ย
ลงมาลงมาลงมา
ไปแล้ว
มา ยิงไม่ถึงวะสัตว์ เอ้ยคุย แคนโฮแคนเซิล
คือซื้อจากตรงนี้แล้วค่อยอันนี้ใช่ไหมแล้วค่อยก๊อปโค้ดไปใช่ไหม
เอา ใช่แล้ว
ให้แล้ว
มันซื้อไงวะ
Only finish
พี่มี PayPal หรือเปล่าล่ะมี PayPal ก็จะง่าย
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยมึงเอาธาตุแม่มาตั้งตรงนี้เลย
งั้นก็ บัตรสักบัตร พี่แชร์ได้
ไปเน็ตกาก
ใช่แล้ว
แรกแรกเมื่อกี้แรก
กูเลยเนี่ยเน็ตกากคุยอะไร กูนี่แหละเน็ตกาก
ยิงมันยิงมัน พ่อหนุ่มยิงมัน
พนุแม่งรถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยมีโล่ด้วยว่ะแม่งกูยิงโล่แล้วกันยิงคนข้างหลัง เอาดิเอาดิกูยิงคนข้างหลังเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิมาดิครับมาดิครับมาดูวายวายยึดไม่ได้มีกำแพง
เนาะ
ยึดไม่ได้เลยยิงกำแพงโว้ย
อ่าก็ กดเลย นี่
มากูโดนที่อะไรวะกูโดนท่านรถ
หรือ เช็คเอาท์
กูโดนท่านรถไอ้สัส
ใช่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า
ฟังรู้จักประชาชนลุกฮือเปล่าไอ้เหี้ย
ใช่ต้องสมัครอันนี้ก่อนสมัคร PDP
ประชาชนลุกฮือแล้ว
โอ้เนาะ
ไอ้เหี้ยฐานป้อมเต็มเลย
ไอ้เหี้ย
ประชาชนลุกฮือ มาเลย ประชาชนลุกฮือแล้วไอ้สัสมาดิดิ
เอ๊ะไม่รักคนเลย
ประชาชนลุกฮือ
รักคน โอเค เอาแต่เกียน
เอาเลยประชาชนลุกฮือโว้ยไอ้เหี้ยไม่ดิเป็นควยอะไรบุกกูจังเลย ไอ้สัสถือไว้
ไปทหารโหดจังวะ
ประชาชนลูกมือ ไปเลย ไอ้เหี้ยอะไรมาดิ ประชาชนลูกมือแล้วไม่ไหวแล้ว
ที่รถอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์
อย่าบอกว่ารถนี้คือรถส่งของคนนะ
ไปเลย
น่าจะใช่ บอกเลย
ไปเลย
ไอ้เนี่ยต้องสมัครอะไรด้วยเนี่ยโอ้เต็มไปหมดเลยเกลียดแล้วโอ้ว่ะ ไอ้
โอ้ไม่
มานะรถมาไหนก็ไม่รู้
เกลียด
รถยิงรถบัม
เอ๊ะเอางี้
เหยียบไม่ได้เหรอ
ยิงรถไปยศรถมันเบารถมันเบา
ไม่มีเพย์พาววะ
ยิงมาเลย
ยังไงก็ต้องไอ้นี่อยู่ดี
ซื้อรถอะไรมาแล้วเนี่ยไม่นะ
ยิงมาเลย
ต้อง
อะไรนะ
ยิงมัน
สมัคร CDT สมัครอะไร CDT
ยิงมันยิงมัน ยิง ยิง ยิงเข้าไปอีกทหารยศดาวทั้งหลาย ยิงเข้าไป ไอ้เหี้ยนี่มาทำไมไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทหาร ยิงยิงยิง วู้ฮู้ ยิงฐานมัน ยิงฐานลบทาง ยิงเข้าไป ยิงไปอีก นั่นแหละทำดีมากทุกคนโอ้ชิตยิงเข้าไปอย่าให้มันสร้าง อย่าได้หยุดพัก ทหารมาทำไมป้อมมันยิงไกลจังวะไอ้เหี้ย โอ้ยตามหมดแล้วโอ้ ไม่นะหมดแล้วเราถอยถอย ถอย ถอยทับ
กำลังเสริมมาช่วยแล้ว
ถอยแล้วถอยทับ ถอยทับด่วน ไอ้เหี้ย
Much, much, much later.
วันนี้สบายรอ ไปเลยประชาชนลูกฮือโว้ย
ไอ้เหี้ยไปแล้ว
ประชาชนลูกฮือ โว้ย
โอ้ยใจเย็น
โอ้ยประชาชนลูกฮือ
ไม่ทัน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 
ประชาชนลูกฮือโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวป้อมปืนมันโหดมากป้อมปืนมันโหดมาก ป้อมปืนมันโหดป้อมปืนมันโหด
ทำไมไฟแหลกจังอะ
กันดิ
ไฟเน็ตกาก
โอ้ ไอ้เหี้ยมันยึดฐานแม็กกูไปมันมีเทคโนโลยีของเรามันมีเทคโนโลยีของเรา มันมีเทคโนโลยีของเรา โอ้มันยิงอีกแล้วมันยิงอีกแล้วยิงอีกแล้วเดี๋ยวก็ยิงอีก ไม่นะ โอ้ my god ทุกคน เทคโนโลยีของเรารถเหี้ยอะไรวะน่ะ
อะไรวะเนี่ย
รถเหี้ยอะไรรถเหี้ยอะไรเออ
วะ อ๋อรถที่ทำให้สร้างฐานได้ไกลขึ้นไง
อ๋อแล้วก็ไปตั้งแล้วก็สร้างรถแร่ใช่ไหม
รู้เนี่ย โอ้โหห้องเถอะ
ฟองเลย
น่าจะใช่ไอ้ก็นึกว่ารถมันยิงได้โถ่เอ้ย
รถเตา
มาดิมาดิ
ไม่มีตังค์แล้ว
ว่าล่ะ เอากับรถคันนี้ปะล่ะ
เข้ามาดีครับ
ดูดูดู
เข้ามาดิ มันรอไอเวน
ไหนวะ
มันรอนะมันรอนะ
อ๋อนี่ ทางนี้
ทำไรทำไรทำไร
ตั้งฐานไง
ยิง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  ยิง อี ก็มาดีก็มาดี เฮ้ย อย่างชอบ ย่านโซย่านโซย่านโซ เอ้ยตัวเฮียอะไรมาตั้งโลมาแล้วไกลเลยเวน พวกเราเปลี่ยน ปาระเบิดไฟ มันบังคับตีได้เหรอวะโอเค ปาดักปาดักมาสิ <laughs> เอ้ยปาดัก ปาดักปาดัก ปาดักปาดักปาดัก <laughs> อะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ยไอ้ยปานี้ปานี้โอ้ยปานี้ไขไขไข ไขไข
นี่อะไรอ่ะ
ไขไข รอไขปาปาปาไขไขไข ไขเว้ยไขเว้ย ไขไขไข เวลาเปลี่ยนโหมดตีธรรมดาโอ้มันเยอะเหลือเกิน ตายหมดเลย <laughs> ไม่ใช้ปืนลูกซอง ไม่ไหวแล้ว เอาไปกูโดนทีเดียวตายเลยวะ ไม่ไหวแล้ว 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 ไม่นะ มา สามนี่แม่ง ยอมแพ้กันวะเหี้ย ขอแม่งเลยสัส เหี้ยสาม สาม
อ่ะ
สาม คนข้างล่างเข้าไปแล้วข้างล่างเราเข้าทำการโหลด
มันผิดมันรู้สึก unit มันกากๆไงไม่รู้อ่ะคือถามชอบซื้อ unit ผิดเป็น unit ไอแบบที่ขยายฐานอ่ะ
เราไปคุยกับพวกนั้นไหมเขากำลังทำการโหลดอะแต่เราคุยกันสนุกเกิน
อ๋อ
เขาควรจะเข้าไปข้างล่าง
ได้ได้ได้ไปเลย
สวัสดีครับบันสมาชิกต้องการโหลดเกมใช่ไหมครับ
ไอ้เหี้ย
แล้วบอกแล้ว
เยี่ยนบูกันอยู่ดิ
ก็มันเสียงดังอ่ะ
<laughs> เอามันบูดิมาส่งขามาดิโอ